จะเป็นลูก จะเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงอะไรก็ตาม ข้อคิดสั้นๆก็คือ จะทำอะไรนะช่วยมองไกลๆสักนิดนะว่าจะมีความเสียหายอะไรตามมามั่งหรือเปล่า มีความเดือดร้อนอะไรตามมาบ้างหรือเปล่า เพราะว่าหว่านพืชยังไงมันจะได้ผลอย่างนั้น พุทธองค์ให้หลักในการตัดสินเรื่องกรรมดีกรรมชั่วเอาไว้ง่ายๆทำสิ่งใดแล้วไม่ต้องร้อนใจในภายหลัง สิ่งนั้นเป็นกรรมดีทำเถอะ แต่ถ้าทำสิ่งใดแล้วต้องร้อนใจในภายหลัง จะเป็นตัวเราร้อนใจหรือว่าคนรอบข้างร้อนใจก็ดี อย่าทำเลยนะ ไอ้นั่นนะมันชั่ว ทำอะไรแล้ว นอกจากตัวเองไม่ร้อนใจ คนอื่นไม่ร้อนใจ สิ่งแวดล้อมก็ไม่เสียหาย ทำเถอะลูกเลย ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมันเป็นบุมแมลงย้อนกลับมาแล้วก็น้ำตาจะเช็ดหัวเขา มันมีแค่นี้เองถ้าพูดแบบชาวบ้านอีกคำ เอาใจเขาใส่ใจเรา เอาใจเราใส่ใจเขา สิ่งใดที่ไม่อยากให้คนอื่นทำกับเรา เพราะมันทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ สิ่งนั้นจงอย่าไปทำคนอื่น เพราะเขาก็จะเจ็บช้ำน้ำใจเป็นเช่นเดียวกับเรานั้น แล้วการก่อเวรมันจะเกิด ถ้าได้คิดอย่างนี้ แล้วอยากจะทำอะไรก็ทำเถอะลูกเลยเอากันง่ายๆอย่างนี้ในขั้นต้น ถ้าจะให้ยิ่งกว่านี้อีกเหมือนกัน ไอ้การที่เราจะทำอะไรลงไปเนี่ย ถ้าจะแจงให้ละเอียดอีกนะลูกนะ มันกระเทือนต่อสิ่งแวดล้อมที่มันเป็นธรรมชาติบ้างไหม แม้แต่ดินฟ้าอากาศอย่าให้กระเทือน แม้สัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ย มันเดือดร้อนเพราะเราทำไหม เรากับสัตว์มันยังต้องอยู่ด้วยกัน อย่าคิดว่ามันไม่มีคุณค่า ลึกไปกว่านั้นอีกไม่กระทบกับคน คนที่อยู่ เป็นทิศหกของเรา ทิศทางของสังคม ไม่ใช่ทิศภูมิศาสตร์ ทำอะไรไม่กระทบกับสิ่งของเครื่องใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยิ่งอยู่ในวัด ของแต่ละชิ้นเขาทำบุญมา ถนอมของเขาให้ดี ใช้ของของเขาให้คุ้มค่า ถ้าใช้ของเขาไม่คุ้มค่า หนึ่ง กลายเป็นทำลายสมบัติของพระศาสนา มันจะได้บาปสองกลายเป็นทำลายศรัทธาของญาติโยม สามบุญที่ญาติโยมจะได้ก็สูญไปถูกเราปล้นบุญไป สิ่งเหล่านี้คิดให้หมด ประการสุดท้าย ทำอะไรแล้วมันกระทบกับขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามอะไรมั่งไหม โดยเฉพาะกระทบกฎแห่งกรรมคิดให้ครบ หนึ่งธรรมชาติสิ่งแวดล้อม สอง สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ 3 คนทั้ง6ทิศนั่นแหละ 4 ทรัพย์สินสิ่งของทั้งหลายทั้งส่วนตนส่วนรวมส่วนของประเทศชาติส่วนของพระศาสนา 5 กฎระเบียบต่างๆกฎหมายกฎระเบียบกฎแห่งกรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามอย่าให้พลาดนะลูกไอ้ที่มั่นใจมั่นใจอย่างนั้น ตายกันมาเยอะแล้วลูกเอ้ย